แน่นอนแหละ
อย่าไปซื้อตาแล้วเถอะ
เราเป็นบ้า
เราเป็นบ้า
แม่น กินมื้อนี้ได้พ่อใหญ่
เอ้า
คำน้อยๆกินมื้อนี้ได้พ่อใหญ่
คันว่า คันฟ้าวคือว่ากินแต่มื้อวานนี้
กินมื้อนี้ได้พ่อใหญ่
ฮะ ฟ้าวปานนั้นคือว่ากินแต่มื้อวานนี่
ยำปลากระป๋องครับ
ผักแก้ม
ผักหยัง
ฮะ โหระพา
ผัดเผ็ดกบครับแม่นบ่
แม่น
คือบ่แกะตำบักหุ่งเนี่ย
นี่เขาว่าแกะแล้วเนี่ย เขาแกะแล้วเนี่ยนั่นน่ะ มาตำบักหุ่ง
อ้าว
เอ้ย มาอยู่ประเทศไทยนี่ 2 ปีนี่ มีดสามเล่ม
บักจก
หมดเลย บักจกสองหน่วย คนไทยใส่บักจกปีหนึ่งซาดหนึ่งก็บ่เบิดละ
กบเลี้ยงบ่จาน
ฮะ บักคำพานไปใต้ ไปไอ้น้ามันหวาน
เหมือนเดิมครับ
เบิ่งคำเขา
สุรัตน์จังไรไทยจังเฮ้ยครับ นี่ครับ เอาจากคำมันนะบงบ้างนะ
ว่าคำเขาค่ะ
เอาเบ้บ้างนะ เอา นั่นละ แม่นแล้ว ผู้ใดสิเลี้ยงเจ้าได้พ่อใหญ่ โอ้ กูหลงมันเงือดคักเนี่ย ยำปลากระป๋องพี่น้อง แซ่บหลาย โอ้ย พี่หนึ่ง มิลาจาตุรัสเอาคำเข้าคำใหญ่ ญาติขออนุญาตกินบ่ คำเดียวหมดกองมานี่ไหมพี่น้อง โอ้ กูอยากฆ่าคนเด้เนี่ย
เอ้า ขอคุยคำเดียวกับพอ
โอ้ย แม่นอีหลีวะ
ยังเหรอ
แม่นอยู่ คำเดียวคักๆ พี่น้อง โอ้ย มันคำสิเว้า พี่หนึ่งอร่อยนะเนี่ย มา มา แนวนมถึงบ่ เยอะเด้อ บ่แม่นข่อยบ่หวงดอก เพราะว่าของพญารัตน์เป็นของข่อย <laughs> คำเดียวนะพ่อใหญ่
คำเดียวเลยมา
เออ
เอาเอาเอา
มันก็คำใหญ่โพด
คำเดียวเด้
โปมโพดเจ้าก็ได้
เอาค่ะ ไปแบ่งให้
ขอบคุณครับเนาะ ทำไมกินอิ่มง่ายจังล่ะพี่หนุ่ม พริกไข่มดไปใส่หมดอ่ะ ไม่ใช่ละ
ฮะ
พริกไม่ใส่หน่อยฮะ
เบิดแล้ว ข่อยเทเบิดแล้ว พริกบ้านข่อยบ่ค่อยเผ็ดปานใดวะ
แม่นบ่
อืม
ฉันว่าเผ็ดข้างบ้านคือว่าเจ้ากินยำขึ้นเผ็ดอยู่ว่าซั่นซีดๆว่าซั่นวะ
อ๋ออันพริกพิเศษ
แม่นบ่
อืม
ทราบทราบ ใบเบื้องหน้ามันคุยหยังกันว่าซั่นวะ
พริกแน่นั่นยังกินยังแซ่บเลย
แม่นบ่
อืม
พริกนั่นพริกหยังพริกซ้ายพริกขวา
อ๋อพริกหน้าพริกหลังเหรอ
แม่นบ่เนี่ย แน่นอนเลย ข้าวเที่ยงด้วยกันครับพี่น้องเด้อ เอา อันนี้ข้าวต้มผัดยังไง
มาเหรอวะเปลือกมาเสียแล้วเนอะ
เตี้ย
ไม่ยายทำให้
อ๋อขอบคุณครับนึกว่าของสุรัตน์เมื่อกี้พี่เลยยกเอายกเอาเลย
ของ อ่า
เออ พี่เป็นนิสัยอย่างนี้แหละ
บ่แมนตันดอน
อืมใช่ไหม
อืม
สันดอนขุดได้เดี๋ยวสันดานขุดยากเดี๋ยวค่อยอ่ะ
<laughs>
โอ้ มัวจะคุยกับอาจารย์รัตน์ครับลืมกินกบครับ ไปเอาของให้มาก่อนเนี่ย
ฮะ
ไปเอาของให้มาก่อน
เนี่ย